นอกจากนี้นะคะในช่วงเวลานี้ค่ะทุกพรรคการเมืองต่างก็เร่งเดินหน้าลงพื้นที่หาเสียงกันอย่างเข้มข้นทีเดียวรวมถึงมีการปราศัยในแต่ละพื้นที่เพื่อที่จะขอคะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชนค่ะ เริ่มที่พรรคประชาธิปัตย์ค่ะประเดิมปราศัยใหญ่ครั้งแรกในพื้นที่กรุงเทพมหานครเมื่อช่วงค่ำวานนี้นะคะที่สวนเบญจสิริภายใต้คอนเซปต์เปิดฟ้ากรุงเทพฟ้าใหม่นำโดยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคแล้วก็แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคพร้อมด้วยนายกรจาติกาวนิชและนางการดีเลียวไพโรจน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีรวมทั้งผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครของพรรคทั้ง สามสิบสาม คน โดยนายอภิสิทธิ์ค่ะได้ขึ้นเวทีปราศัยสวมเสื้อสีเทาพร้อมข้อความเสื้อเทาคนไม่เทาพร้อมกล่าวว่าที่ตนกลับมาคราวนี้เพราะตั้งใจกลับมาทำให้บ้านเมืองสุจริตเพราะถ้ายังมีทุนเทาจะทำให้ประชาชนใช้ชีวิตลำบากส่วนพรรคไหนมีนโยบายสร้างความแตกแยกเอาเรื่องละเอียดอ่อนมาเล่นการเมืองทำให้เกิดความวุ่นวายพรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่เอาด้วย
ว่ากลับมาครั้งนี้ถ้ามีสิ่งเดียวที่เปลี่ยนแปลงได้ผมขอให้เรากลับมาทำบ้านเมืองเราให้เป็นบ้านเมืองที่สุจริต เพราะถ้าบ้านเมืองไม่สุจริตไม่ต้องคิดเรื่องอื่น คุณกรณ์บอกทุนเทาอยู่ทุนดีไม่มา ทุนเทาอยู่คือกฎระเบียบมากมายยุ่งยากทำให้เราทำมาหากินใช้ชีวิตด้วยความลำบากเพราะไม่มีใครไว้ใจใคร ทุนเทาอยู่คือการที่ต่างประเทศมองประเทศไทยไม่เหมือนเดิม
ขณะที่วันนี้ในช่วงบ่ายนะคะพรรคประชาธิปัตย์มีนัดหารือนโยบายเศรษฐกิจค่ะกับหอการค้าไทยและก็สภาหอการค้าแห่งประเทศไทยเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนมุมมองแล้วก็ข้อเสนอเชิงนโยบายทั้งในมิติการขับเคลื่อนเศรษฐกิจภายในประเทศการค้าการลงทุนแล้วก็บทบาทของไทยบนเวทีเศรษฐกิจโลกที่สภาหอการค้าแห่งประเทศไทยค่ะ
ไปดูบรรยากาศการหาเสียงในส่วนของพรรคเพื่อไทยกันบ้างอย่างนายวรวัฒน์เอื้ออภิญญกุลนะคะผู้สมัครสสเขตสามพร้อมด้วยนางภูวสาหรือว่ายุ้ยสินทุวงศ์ผู้สมัครสสเขตหนึ่งจังหวัดแพร่นะคะเดินทางมาร่วมงานบุญณวัดหนองใหม่อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ก็ได้รับฟังเสียงสะท้อนของกลุ่มผู้สูงอายุที่มาร่วมงานว่ามีปัญหาเรื่องของหนี้สินที่เกิดจากการทำการเกษตรรวมทั้งยังมีหนี้นอกระบบที่เกิดจากการกู้ยืมเพื่อนำมาใช้จ่ายในครัวเรือนซึ่งนางภูวสาค่ะได้ชี้แจงนโยบายของพรรคเพื่อช่วยเหลือคนยากคนจนผู้สูงอายุด้วยนโยบายล้างหนี้ประชาชนที่เน้นการแก้ปัญหาหนี้สินแบบครบวงจรค่ะอย่างเช่นประชาชนที่มีหนี้เสียที่ไม่มีหลักประกันต่ำกว่า สองแสน บาทและค้างชำระเกินหนึ่งปีสามารถจ่ายหนี้เพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อปิดจบหนี้ได้ส่วนใครที่เป็นหนี้นอกระบบรัฐบาลจะทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการเจรจาไกล่เกลี่ยและให้สถาบันการเงินของรัฐปล่อยสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำให้รายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาทโดยที่ไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันเพื่อจะได้นำเงินไปปิดหนี้นอกระบบได้ นายวรวัฒน์ยังชี้แจงถึงกรณีหนี้ของผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปค่ะ ทางพรรคเนี่ยมีนโยบายการล้างหนี้เสีย โดยหากมีหนี้เสียที่ไม่มีหลักประกันต่ำกว่า หนึ่งแสน บาท ในสถาบันการเงินของรัฐ รัฐก็จะดำเนินการยกเลิกหนี้ให้ทันที เพื่อให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยไม่มีภาระผูกพัน ซึ่งทางพรรคเองก็มีแนวทางในการจัดการปัญหาอย่างเป็นระบบ ด้วยการดึงลูกหนี้กลับเข้าสู่ระบบที่โปร่งใสและเป็นธรรมเพื่อคืนคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับชาวจังหวัดแพร่และประชาชนทั่วประเทศ
ส่วนการหาเสียงของทางด้านพรรคประชาชนนะคะก็ส่งนางสาวภัคมลหนุนอนันต์ค่ะผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อลงพื้นที่ค่ะไปช่วยนายธนวัฒน์ภูเก้าล้วนผู้สมัครสสเขตหนึ่งแล้วก็นางสาวรัตนพรณนครผู้สมัครสสเขตสองหาเสียงในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองกระบี่โดยนางสาวภัคมลค่ะบอกว่าจากการลงพื้นที่ช่วยหาเสียงในพื้นที่ภาคใต้ทำให้รับรู้ว่าประชาชนเข้าใจพรรคประชาชนมากขึ้นไม่ได้มีแค่คนรุ่นใหม่แต่มีผู้ใหญ่รุ่นพ่อแม่ด้วยที่อยากเห็นความเปลี่ยนแปลงซึ่งหลายคนอาจพูดว่าพรรคประชาชนชนะเพราะว่ากระแสแต่ครั้งนี้ประชาชนตัดสินใจเลือกพรรคประชาชนเพราะความหนักแน่นในเนื้อหาและนโยบายที่จะทำสำหรับกระแสวาทกรรมโจมตีพรรคประชาชนนั้นนางสาวภัคมลก็ไม่กังวลเพราะเป็นบรรยากาศของประชาธิปไตยหากประชาชนสงสัยเรื่องไหนหรือนโยบายของพรรคการเมืองใดก็สอบถามได้รวมถึงกรณีกระแสข่าวที่ว่าจะมีการเปิดเผยชื่อนักการเมืองและผู้สมัครสสที่ไปเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์นั้นก็อยากให้เร่งตรวจสอบแล้วก็เปิดเผยโดยเร็วหากเป็นสสของพรรคประชาชนพรรคก็จะจัดการทันทีแต่เชื่อว่ามีบุคลากรของพรรคที่เกี่ยวข้องน้อยที่สุด
นี่คือบรรยากาศนี่คือสัญญาณที่ตอบรับที่ภาคใต้ไม่เคยมีในช่วงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้เราคิดว่าการทำงานของเรามันหนักแน่นมากขึ้นทุกคนตัดสินใจเลือกเราด้วยความหนักแน่นที่ผ่านมาทุกคนอาจจะพูดว่าพรรคประชาชนชนะเพราะกระแสแต่ครั้งนี้เรามั่นใจว่าพี่น้องประชาชนพิจารณาเลือกเราด้วยเนื้อหาสาระและความหนักแน่นค่ะไม่เพียงแค่ถามแค่พรรคประชาชนอยากให้ถามทุกพรรคการเมืองเลยคุณจะได้เห็นวิสัยทัศน์อย่างใกล้ชิดของนักการเมืองคนนั้นคนนั้นแล้วก็เชื่อว่าประชาชนทุกคนทำได้และนี่คือบรรยากาศประชาธิปไตยที่เราควรสนับสนุนเพียงแต่อยากจะให้ทุกคนตั้งคำถามแล้วรับฟังด้วยเหตุและผลเราเชื่อว่านักการเมืองและพรรคการเมืองทุกพรรคการเมืองยินดีที่จะพูดคุยกับพี่น้องประชาชนค่ะ